รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ พบกับรายการดูดีมีธรรมกับดิฉันกาญจนาอัมพุสุวรรณเช่นเคยนะคะ ตื่นเช้ามารับอรุณด้วยจิตใจที่เป็นสุข พร้อมกับธรรมะดีๆ ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ และไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ช่วงแรกวันนี้ท่านพระอาจารย์มีนัดกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ กับธรรมเทศนาที่เป็นประโยชน์ในช่วงธรรมอุทัยค่ะ เราไปสดับรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้และก็ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน โยมภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชน ได้รับชมรับฟัง อยู่ในขณะนี้ ก็เป็นภาพบรรยากาศย้อนหลัง ของงานวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่โบราณคือวันสงกรานต์นะขึ้นปีใหม่ของไทยเรา เป็นวัน เถลิงศกใหม่เป็นวัน แห่งครอบครัวเป็นวันผู้สูงอายุนะ เป็นวันที่พระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนขึ้นสู่ราศีเมษก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่โบราณ นั้นประชาชนคนไทยเราท่านทั้งหลาย จะเป็นนับถือศาสนาใดก็ตามพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูเราก็ยอมรับนับถือเรื่องประเพณีอย่างนี้ของแต่ละชาติแต่ละศาสนาฝ่ายพุทธศาสนาเราก็จัดให้มีการทำบุญใส่บาตร ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันแล้วก็มีการมาติกาบังสกุลทำบุญอัฐิแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ร่วงลับดับชีพไปแล้ว เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณ ต่อ บรรพบุรุษของเราแล้วก็เป็นการแสดงออกซึ่งความเอื้ออาทรสงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติสนิทมิตรสหายท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายที่ล่วงลับดับชีพไปแล้วแล้วก็การส่งน้ำในเทศกาลสงกรานต์ วัดวารามต่างๆก็จัดกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีโรงทานมี แจกข้าวสารอาหารแห้งมีตั้งโรงทานที่วัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครก็มีการทำบุญ ใส่บาตรบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนารักษาศีลแล้วก็บวชสามเณร ภาคฤดูร้อน ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครคือซอยเทียนทะเลสิบเก้านะก็เชื้อเชิญเจริญพรแวะเข้ามากราบ เลี้ยวซ้ายเข้ามากราบนมัสการ ปิดทองขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถ วัดหัวกระบือมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิม ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็มาสร้างอุโบสถมา เลี้ยงนกเลี้ยงปลาหรือว่ามาให้อาหารปลาอาหารสัตว์แล้วก็ เมื่อได้ทำบุญครบวงจรแล้วก็พา พ่อแม่ พี่น้องปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายไปทานอาหารกันแล้วก็อย่าลืมวันที่หนึ่งพฤษภาก็พิธีสวดโสหาก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมท่านสาธุชนที่มาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพนะคนละมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาก็มากราบ มาไหว้ องค์ทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สวนสวรรค์ลานบุญได้เป็นประจำทุกวันนะฮะและเมื่อมาถึงแล้วก็อย่าลืมทำบุญสร้างอุโบสถไม้สัก เป็นการสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเราเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณหรืออย่างหนึ่งก็บริจาคกันคนละหนึ่งบาทถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านร้อยล้านร้อยดวงใจทำบุญหนึ่งบาทแล้วถวายเป็นพระราชกุศลสร้างอุโบสถถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านแล้วก็ขอกว่างาน ที่ เขาวังเย็นตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่ ปลูกพืชสมุนไพร แล้วก็ นำโคกระบือไว้ที่นั่นนะฮะญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน ฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดกระบือนี้และด้วยอำนาจ บุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอกราบรัตนามารวมปตบะเดชะเป็นพระปัจจัยและขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรง มีพระฤทัยเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมี ธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม